นี่เหรอ
อ่ะสวัสดีค่ะ เอฟซีทุกคนเนาะจ้ะ
สวัสดีครับอืม
ตา ยายหลาน มาหน้า อ่ะ สองเท่ายายตาเนาะพี่น้อง อาชีพเพชรนาอยู่ที่บ้านนอก ก้มหน้าเฮ็ดงานงอกงอก ลูกชายลูกสาวบ่อยู่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกผักขายจะปาหาหมู พอได้กินได้อยู่ กัดฟันสู่ประสาผู้เฒ่า นั่งกอดหัวเขาถ้าฟังข่าวลูกมายามบ้าน ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ ก็เห็นแต่ความว่างเปล่า เมื่อตาลต้นบักฮุง ต้นบักฮุงเริ่มงามแล้ว ต้นบักฮุงนี่ ตาเพิ่นเอาไข่ใส่เด้อพี่น้อง บ่เคยใส่จักเทื่อทดลองเบิ่งปลูกเอาไข่ใส่
มันอยู่
กำลังงามเนาะพี่น้องกำลังเพิ่นติด เอาไข่ไก่ใส่บ่มีไข่เป็ดเนาะส่วนมากเพิ่นว่าใส่ไข่เป็ด ถ้า มันเกิดมาเพิ่นจะดกเพิ่นว่าเนาะ ยายแดงก็มาทดลองเบิ่งเอาไข่ไก่ใส่ ปลูกไว้สาม เขียวงามค่ะพี่น้อง เอาไข่ใส่นี่ กำลังเริ่มงาม พาหลานเลาะสวนยามมื้อเช้า อ่ะไปนี่ต้นที่สามเนาะพี่น้องสวยงาม เป็นอย่างนี้ตาเพิ่นก็จะปลูก ปลูกเป็นหญ้าไว้ให้งัวเนาะคุณตาเพิ่นมาหด ตักน้ำสามาหดปลูกไว้ให้งัว ไปเดินเดินย่าง ย่างไป พักกันจองตาเพิ่นเอามาปลูกไว้ เก็บกินหลายสุดแล้วเนาะพี่น้อง อาคลิปนี้กะ ยายแดงกับบ่มีอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ กะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเด้ออย่า ฝาก เอฟ ซี ทุกคนจ้ะอย่าลืม กด ติดตามกดไลค์ ให้ยายแดงตาสินยายแดงชาแนลเนาะพี่น้อง พ่อได้เฮ็ดคลิป ต่อไปเนาะพี่น้อง ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปอีก สวัสดีค่ะ